สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับซีรีส์ Captive Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก border นะครับ จากที่สังเกตได้ก็คือผมหลังไมค์ผมไปนั่งเล่นมา ไปขุดตั้งแต่นั้นลงมา ไม่มีอะไรทำครับ เรายังทำ quest ต่อไม่ได้ อีกอย่างคืออะไรนะ คือเราต้องฟาร์มไอ้นี่ไง เราต้องฟาร์ม sugar cane ผมก็เลยหาเวลาว่างทำอย่างนี้ หาแร่ไปด้วยในตัว เอาไปทำ quest นี้ไง หาแร่เอาไว้ทำ quest นี้ อ่า นี่ โดยสารด้วย minecart หนึ่งกิโลเมตร หนึ่งพันบล็อก ต้องใช้รางรถไฟ หนึ่งพันบล็อก ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้คือเหล็กก็ได้ ได้ ได้เยอะนะ มาเดี๋ยววันนี้ จากที่บอกครั้งที่แล้วก็คือ เราจะทำเค้ก คือตอนนี้เรามีอุปกรณ์ครบแล้ว ใช่ปะวะ เดี๋ยวขอไปเช็คข้างบนก่อน sugar cane อะได้แล้ว นี่ไง เรียบร้อยถัง ถังเพิ่มสองถัง โอเค เดี๋ยวเราทำเค้ก ตักนม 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 โอเค มา ขอ sugar cane หน่อย เสร็จปุ๊บก็ทำเป็นน้ำตาล ใช้สองมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็ไข่ ไข่อยู่นี่ ทำอย่างนี้ เป้าวะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำนานมากเค้ก อย่างนี้ ฮึบ อ่ะถูกเว้ย เอ้ย นี่ไงได้แล้ว โอเค border ขยายขึ้นอีก วางไว้ตรงนี้แหละเอ้ย เดี๋ยวไปดูกล่องข้างล่างก่อน มันมีกล่องข้างล่างอยู่กล่องนึงครับ มันเป็นกล่องของไอ้นี่กล่องของ spawn monster spawn skeleton ได้ยังวะ ยังไม่ได้อีกเหรอ ถึงหรือยัง ยังไม่ถึงเหรอ แย่จัง ตอนนี้คือฝั่งนี้เราทำหมดแล้ว เราเหลือมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้คือขี่หมู เรายังไม่เจอที่ขี่หมู เอ้ยยังไม่เจออานขี่ม้า อันนี้เหรอ อืม เนี่ย อันนี้เราจะไปหาทองจากไหนเยอะแยะ แต่สังเกตได้นะครับ ผมอยากขึ้นไปข้างบนมากเลยอะ มันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งอะที่อยู่ข้างบนอะมันน่าจะมีของให้เรานะ สองเกาะเลยแหละ เกาะนี้กับเกาะนู่น ผมว่าผมจะขึ้นไป ไปดีกว่า เราขึ้นไปดูดีกว่า หลัก อ่า เอาไปสัก สี่ชุด ไป เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นกัน ขึ้นอย่างนี้ยาวๆอ่ะ เดี๋ยวพอไปถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ นี่ไง ตอนนี้คือเรามา โอ้ อ๋อ นี่มี emerald ด้วย เห็นไหม emerald ตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้มีกล่อง กล่อง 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 ฮึบ อึบ กล่องมีอะไร เออ อันนี้ของดีดิ เราก็ต่อสูงไปอย่างนี้ อะไรวะ อ๋อ หญ้าขยับ เราก็ต่อสูงขึ้นไปแล้วเราก็ปล่อยเถาวัลย์ลงมา เออ ดีดีดี โกนักเก็ตเก็บไว้ก่อน เกาะนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม จะได้ขึ้นต่อไป ขึ้นไปข้างบนอีกเกาะหนึ่ง น่าจะอีกนานเลยแหละ ขึ้นไปดูว่ามันน่าจะมีของดี ลงแล้วลืมคิดไปเลยว่าตอนลงเราจะลงยังไง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันเกาะข้างบนดีกว่าครับ เจอกันครับ นี่ไง ตอนนี้คือเราใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ มันเป็นเกาะนรกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไป เออ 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 อะไรอ่ะ แก๊สอยู่ดีๆก็เกิด แล้วจะขึ้น อะไร เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ก็ได้วะ ต้องขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม ต้องไปเคลียร์ เออ ของ เดี๋ยวของหาย ต้องขึ้นไปเคลียร์ของ ขึ้นไปเคลียร์ของข้างบนแล้วก็ไปลุยกับแก๊ส แม่งเอ้ย <laughs> อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาเฉยเลยอ่ะ งงเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คือไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ อยู่ดีๆก็โผล่มา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยครับ มา ตอนนี้คือเราใกล้ถึงจุดเดิมแล้วครับ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม งงอ่ะ แก๊สมัน มัน มันมีคอมมานด์ไว้เหรอ ว่าให้แก๊สเกิดตรงนี้เหรอ ยิ่งไม่อยากยุ่งกับมันอยู่ มันจะมีอะไรโผล่มาไหมอ่ะ เนี่ย เออ มา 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 ตามหน่อย เรียบร้อย สวย โอเค คือ เฮ้ย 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 มีมากกว่าหนึ่งเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอลงไปเอาธนูแป๊บหนึ่ง ลงไปเอาธนูทางไหนวะ ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย โอ้โห โดดแค่นี้ยังโดดไม่ลงเลย เอาธนู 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 โอเค ลงมาเอาธนู โอ้สเกลยิง เอาธนู เอาธนูมา เอามารวมกันก่อน โอเค ต้องต่อยังไงให้ขึ้นเร็ววะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนขอรับ โอ้ คุณผู้ชมครับ กว่าจะรอดจากแก๊สได้ ขึ้นมาเจอพิกซอมบี้ โอ้โห กว่าจะรอดจากแก๊สได้นานมาก อัดไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ ตรงนี้มีกล่องเหรอ เฮ้ย กล่องอะไร วิลเลจ โอ้ redstone สวย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม จะได้ลง ไม่อยากขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วอ่ะ ข้างบนนี้มีอะไรไหม obsidian ขุดช้าจังเลยโว้ย เฮ้ย กล่อง เดี๋ยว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 กล่องนี้มีอะไรอ่ะ ขุดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย Notch apple ว้าว ในที่สุดแล้วก็ผ่านอีก quest หนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม แล้วเราจะลงไปยังไงดีกว่า จะลงไปยังไงไม่ให้แก๊สฆ่าเรา อ่า กิน Notch apple ก่อนแล้วกัน ขยายวง เรียบร้อย อุ้ย อะไร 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 ลงมาได้ไหม อะไร เออ แค่นั้นแหละ อุ้ย จังหวะนี้แหละ รีบลง โอ้ ว้า เรียบร้อย เออ โอเค ยังอยู่ นึกว่าของจะหาย ดีนะตกบนพื้นไม่ตกข้างบน ตกข้างบนนี่ปีนอีกนะเนี่ย โอ้วันนี้ได้สาม quest เลยเว้ย อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ไปเอาธนูมา คือ นี่ครับ ที่ผมไปเอาธนูจากตรงนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะตรงอ้าเกือบตาย นี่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 ลงตรงนี้ เพราะตรงนั้นมันคือ spawn ผมเอาไว้ทำนี่ ฟาร์ม spawn monster แล้วก็มาตีตรงนี้ ซึ่งดูของไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ของก็ก็ก็เพิ่งสร้างเมื่อกี้แหละ ก่อนที่จะมาอัดนิดเดียวเองดูซี่ห้องนี้มันมืดมาก แล้วมีตัวอะไรเกิดเต็มไปหมดเลย มีทั้งแม่มด มีทั้งอะไรเกิด ตอนนี้คือเราได้สาม quest ตอนนี้เรามี quest อะไรให้ทำอีก ก็คือหา อันนี้คือเราผ่านแล้ว อันนี้หาแบลดไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอไปหาอีกทีหนึ่ง ขอไปศึกษาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ enchant book แล้วต้องหา diamond อันนี้คือเดี๋ยวผมไปหาตัวตัวละครหนึ่งที่มาทำดีกว่า มาทำไอตัวมาทำ quest นี้ โยน diamond ให้คนอื่น เอ้ย เรายังโยนไม่ได้ เราไม่มี diamond เดี๋ยวค่อยทำ อันนี้ยังไม่รู้ ตอนนี้คือเราเหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่มาตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ โอเค จบคลิปดีกว่า โอเคครับ งั้น part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับซีรีส์ Captive Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก border กันนะครับ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ